โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องที่น่ารักท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องกันอีกแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนวันนี้มีโค้ดนะครับที่มาแจกนะก็จะเป็นโค้ดตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะผมจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนตามนั้นนะครับนี่โอเคมันยังรับได้อยู่นะครับทุกคนมาดูกันว่าพี่ได้เท่าไหร่นะ เฮ้ยทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผมก็มา มาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าวันนี้มีอะไรบ้างก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรงนะครับทุกคนก็จะมีหัวข้าวหมวก F นะครับแล้วก็มีไอเดียกางเกงนอนนะครับไอเดียปักธงใหม่นะทุกคนแล้วก็จะมีเซตนารูโตะแล้วก็ปักธงสุดตึงด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีอ่านี่ครับทุกคนเป็น ร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะมีเป็นไอดีเสื้อบอลไฟเซตจราชนนะครับไอดีสายนักแข่งหัวบาวันนะครับทุกคน ก็จะมีไอดีงบนักเรียนด้วยนะครับผมน้องๆท่านไหนที่แบบว่า สนใจน้องลองเล่นได้เลยนะทุกคนมีวงล้อด้วยนะวงล้อหมัดตึงก็มีหมัดไฟหมัดงูหมัดอาเวลนะครับหมัดมังกรนะครับหมัดฟูเกะ ตามนั้นเลยนะทุกคนวันนี้พี่อยากจัดอะไรอ่ะทุกคนวันนี้ขอเป็นของ rare หน่อยดีกว่าครับทุกคน ของ rare ครับทุกคนเซตนารูโตะนะครับทุกคน นี่ฮะ จัดไปครับ เรียบร้อยครับทุกคนมันก็เด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะมีอะไรบ้างนะทุกคนแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่าไปดูกันครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นเซตนารูโตะนะครับทุกคนอันนี้เป็นชุดเทนโดเพนนะครับทุกคนชุดเพนนะครับนี่มี อันนี้ข้างหลังด้วยนะทุกคน ดีไซน์นะครับผมกาฮาระหรือเปล่า นะครับผมนี่เป็นเซตของเทนโดเพนเลยนะครับทุกคน ก็อ่าเป็นนารูโตะ สองนะครับทุกคนบทที่สองนะครับทุกคนนี่ถือซองควงครับนี่เป็นไงที่ปะ มีปืนอาร์เลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็น ซองควงนะครับผมอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน นี่มีทั้งซองหิมะแล้วก็มีทองซองซองซองควงอัพเลเวลเจ็ดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมี ท่า เอ็ม บี ไฟ อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนก็เท่ครับทุกคน นี่ฮะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีท่าหัวใจนะครับ นี่มีท่านี้ด้วยนะครับน้องๆ เท่ปะทุกคนเท่ปะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วย แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับพิกัดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะครับน้องๆโอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ไปก่อนละกันนะครับน้องๆโอเคเจอกันครับผม มีหน้าหัวใจด้วยนะครับทุกคน อืม คุณนาย เชงเอาเรื่อง